ครับสวัสดีครับผมเฮียคองนะครับเรามาชมคลิปผ่ารอก Strong Fish SF นะครับตัวนี้รอกตัวนี้มีตั้งแต่เบอร์พัน สองพัน สามพัน และก็สี่พันนะครับเนี่ยรอกตัวที่ผมนำมาผ่าตัวนี้เป็นเบอร์ สี่พัน นะฮะจะได้เห็นนะครับอ่ามาชมกันนี่ครับสวยงามนะฮะแขนพับเบอร์พัน สองพันนะฮะขาจะเป็น knob เล็กนะฮะแต่เบอร์ สามพัน สี่พัน จะเป็นรูปทรงทีเป็นยางแข็งนะฮะจับกระชับแขนเป็นแขนเสียบขาตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นโลหะเลยนะฮะขาตัวนี้เป็นโลหะเลยถอดมาเลยนะครับ อ่าเป็นแขนเสียบนะครับตัว body ทั้งหมดเป็นสีเทา มีสี metallic ข้างในนะฮะเทาวาวเลยนะสวย spool จะเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะฮะฉลุลายที่ร่องของตัว spool นะฮะเพื่อเวลาจะผูกสายกอเข้าไปไม่ว่าเป็นสาย N หรือสาย P มันจะไม่มีการรูดนะฮะมันจะล็อกอยู่ก็ถึงฉลุลายนะครับแล้วก็ส่วนตัว spool เจาะรูกับโรเตอร์ดูโรเตอร์เจาะรูดีไซน์สวยลดน้ำหนักและเพิ่มความสวยงามนะครับดูดีไซน์ของตัวรอกฝาเบรกมีระบบติ๊กเสียงนะครับอ่านี่ครับแขนกว้าง สปริงโช้คนะครับเสียงนะฮะ ดังกังวานนะฮะเป็นเสียงสปริงเพื่อให้หักยากถ้าเป็นเสียงโช้คก็จะหักง่ายนิดนึงแต่ถ้าเป็นเสียงแผ่นหักง่ายเลยก็เลยทำมาเป็นแบบนี้นะครับรอกตัวนี้ประกอบด้วยลูกปืนห้าบวกหนึ่งอัตราทดของรอกตัวนี้ทั้งสี่เบอร์ไม่ว่าเบอร์พัน สองพัน สามพัน สี่พันจะอัตราทด ห้าจุดสอง กำลังเบรกนะฮะของรอกตัวนี้ถ้าเป็นเบอร์พัน สองพันอยู่ที่หกกิโล สามพัน สี่พันอยู่ที่แปดกิโลนะฮะอ่าถอดมาถึงแกนนะครับเรามาผ่ากันเลยนะครับตัวนี้ อ่าครับนี่คือ โรเตอร์นะฮะเจาะรูลดน้ำหนักเพิ่มความสวยงามเห็นไหมครับโรเตอร์สวยงามมากนะครับนี่จะมีปลอกพลาสติกหุ้มนะฮะแล้วก็มีแผ่นเหล็กหุ้มตรงลูกปืนทางเดียวนะฮะกับลูกปืนโรเตอร์นะฮะยึดด้วยน็อตสามตัวอ่าเปิดมาจะเห็นเลยนะครับเห็นลูกปืนทางเดียวนะฮะสิ่งที่สำคัญรอกตัวนี้นะฮะแกน timing gear เป็นทองเหลืองว้าว โอเคเนี่ยความแข็งแรงมันอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมในรอกทั่วๆไปนะฮะลูกปืนเขาจะมีที่โรเตอร์หนึ่งลูกคือตัวนี้ นะฮะลูกปืนที่โรเตอร์หนึ่งลูกคือตัวนี้เท่านั้นเองแต่ตัวนี้ประคองด้วยลูกปืนถึงสองตัวนะครับคือลูกปืนที่อยู่เหนือลูกปืนทางเดียวและลูกปืนใต้ลูกปืนทางเดียวนี่ตัวที่ผมจับนี่คือลูกปืนทางเดียวเห็นไหมครับโอเคนี่ปลอกลูกปืนนะใส่ลงไปเลยนะครับเห็นไหมฮะยังประคอง ลูกปืนใต้ลูกปืนทางเดียวอีกหนึ่งลูกทำให้การอัดปลาได้เนียนได้ smooth เพิ่มความแข็งแรงทำให้หมุนลื่นยิ่งขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับในรอกราคาเดียวกันเขาจะมีลูกปืนประคองแค่ตัวเดียวด้านบนแต่นี่ประคองทั้งล่างและบนทำให้การอัดปลาเนี่ยได้เนียนได้ smooth ได้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวรอกตัวนี้เราจะลองไป test ลองไปอัดปลาใหญ่ๆแปลกๆให้ดูกันนะครับว่ารอกตัวนี้มันแข็งแรงจริงไหมในราคาเบาๆประหยัดประหยัดอย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงจริงไหมว้าวเนี่ยนี่ครับเห็นไหมฮะดูการ smooth ขึ้นลงของรอกนะฮะเนียนเพราะว่าเขายึดด้วยเพจนะฮะซึ่งเป็นเพจพลาสติกยึดตัวแกนสไลด์นะฮะอีกหนึ่งตัวโอ้โหผมเปิดมาแล้วงานนะฮะไม่ว่าเฟืองหรือลูกปืนเนี่ยฮะถือว่าใหญ่มากนะฮะเฟืองเนี่ยฮะ เนี่ยฮะดูฟันเฟืองครับแข็งแรงและใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับรอกในราคาเท่าๆกันผมถือว่าตัวนี้นะฮะสุดคุ้มนะฮะงานออกมาประกอบเนียนนะฮะน้ำหนักเบาแล้วที่สำคัญนะฮะตัวหลักยึดของตัวเฟืองเหรียญหรือที่เรียกเฟืองสไลด์ตัวนี้ในรอกบางรุ่นบางยี่ห้อซึ่งราคาประหยัดเนี่ยเขาจะไม่ใส่น็อตยึดตรงเฟืองกลางนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะแต่ตัวนี้ใส่เพื่อให้การอัดปลาได้เนียนได้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ยดึงยังออกยากเลยเห็นไหมฮะต้องงัดแล้วฮะเนี่ยเขาใส่ได้เนียนได้ยึดด้วยน็อตอีกหนึ่งตัวดูเฟืองเหรียญหรือเฟืองสไลด์ก็ที่ฮะร่องเฟืองลึกมากแล้วใหญ่แข็งแรงนะฮะนี่เฟืองสองตัวนะครับนี่ลูกปืนอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวดันออกมาให้ นี่ครับมีลูกปืนหนึ่งลูกนะครับอ่านี่คือกลไกภายในนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ roller ที่ว่ามีลูกปืนอีกไหมนะครับเราก็เปิด อ่านี่คือ roller นะครับดึงออกมาปุ๊บจะเห็นลูกปืนอีกหนึ่งลูกที่อยู่ที่ roller นะครับอ่าเรามาไล่ลูกปืนนะฮะที่บอกว่าห้าบวกอ่าไล่ให้ดูเลยนะฮะมีลูกปืนห้าลูกจริงไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเริ่มลูกแรกนะฮะเป็นลูกใหญ่นะฮะจะอยู่ที่ตรงนี้ด้านซ้ายมือของเฟืองนะฮะและอีกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ด้านใต้ขวามือนะฮะของเฟืองหลักสองลูกนะฮะอยู่ตรงนี้อ่า ส่วนนะฮะอีกสองลูกนี้อยู่นี่เลยครับนี่นี่เป็นไฮไลท์สิ่งที่สำคัญนะฮะอยู่ใต้เฟืองทองเหลืองหรือ pinion gear แล้วก็ต่อด้วยลูกปืนทางเดียวนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ประคองลูกปืนอีกหนึ่งตัวนะฮะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับทำให้รอกตัวนี้ โอ้แข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายนะฮะคือลูกที่ห้านี่ครับอยู่ใน roller นะครับใน roller นะฮะอีกหนึ่งลูกทำให้รอกตัวนี้สมบูรณ์ตามข้างกล่องที่บอกเลยว่าลูกปืนห้าบวกหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกด้วยลูกปืนทางเดียวลูกปืนก็ครบนะฮะแต่บอกก่อนเลยนะฮะรอกราคาประหยัดทั่วไปบางทีอ่ะเขาไปบอกสิบบวกหนึ่งมั่งสิบสามบวกหนึ่งมั่ง อันนั้นน่ะเวอร์เกินไปนะฮะจริงๆลูกปืนอาจจะมีแค่ตลับสองตลับเองอาจจะไม่เท่ากับรอก Strong Fish SF ตัวนี้นะฮะแล้วที่ว่ากำลังเบรกทำไมผมถึงบอกว่าเบอร์พันสองพันหกกิโลเบอร์สามพันสี่พันถึงแปดกิโลนี่ครับในทั่วไปจะเป็นผ้าเบรกชุบน้ำมันแต่ตัวนี้เป็นผ้าเบรกชุบจระบีนะครับอ่านี่คือผ้าเบรกนะครับเดี๋ยวผมเรียงให้ดูนะครับในรอกทั่วไปนะฮะเช่นกันถ้าเป็นเบอร์พันเบอร์สองพันเนี่ยส่วนใหญ่อะบางทีผ้าเบรกเขาจะมีแค่ชั้นเดียวหรือสองชั้นแต่ตัว Strong Fish SF ตัวนี้นะฮะไม่ว่าเบอร์พันสองพันสามพันสี่พันนะฮะผ้าเบรกจะเป็นสามชั้นหมดเลยชุบจระบีนะฮะเห็นไหมฮะจระบีเนอะเลยเป็นผ้าเบรกชุบจระบีทำให้การอัดปลาได้เนียนได้ smooth อัดปลาแล้วไม่มีภาษาตกปลาเรียกว่ากระเด้านะฮะบึกดึกดึกดึกกระเด้าฮะไม่ smooth แต่อันนี้ผมถือว่าเนียนแล้วผ้าเบรกก็ครบตามจำนวนที่ผมได้แจ้งไปแล้วก็ได้เห็นการผ่ารอก Strong Fish SF ไปแล้วนะครับว่าสมบูรณ์ขนาดไหนครบเครื่องขนาดไหนนะครับรอกราคาเบาๆราคาประหยัดถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing แล้วก็ขอฝากคองขอรีวิว by Youlovefishing ใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ
ฝากนาๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ